ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรีมาเตรียมของไปขายตลาดนัดค่ะเพื่อนๆ ทำเองนะคะ น่าทานไหม ป้าตรีก็จะห่อพลาสติกนะคะ พอเราเตรียมแล้วเราก็จะห่อพลาสติก เพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้านะคะ เตรียมของไปขายตลาดนัดค่ะเพื่อนๆ มีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆ มีหลายอย่าง มีแต่อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ไปขายตลาดนัดค่ะ ของสดๆนะคะ เพราะที่บ้านป้าตรีจะทำกันเองค่ะ ทำวันต่อวันค่ะเพื่อนๆ ทำวันต่อวัน ทำวันต่อวัน แล้วก็เอาไปขาย ดูใกล้ๆนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย ของสดๆ ฝรั่งชอบกินค่ะ เขาเอาทาขนมปังกินนะคะ อร่อย นี่ก็คือ หัวหอมค่ะ หัวหอมดองนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลย อร่อย อร่อยค่ะ สีสันได้แบบนี้เลย ป้าตรีทำเองนะคะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามารับชมคลิปป้าตรีค่ะ